ทักมาแล้วได้ซื้อนะครับ ทักมานะครับ แล้วได้ซื้อนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ทักมาเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ สิบ ใบแบบนี้เลยนะครับ ใบละ ห้าสิบ บาทสำหรับหนังสือแดงๆแบบนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีกระทรวงการคลังแบบนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ จัดส่งให้กับคุณวรแสนก่อนเลยนะครับ คุณวรแสนสั่งมาทั้งหมด สิบ ใบนะครับ เก็บเงินปลายทางค่าส่งร้อยเดียวนะครับ ปลายทางค่าส่งร้อยเดียว รวมบิลนี้ไปรษณีย์จะไปเรียกเก็บที่ หกร้อย บาทนะครับ ไปรษณีย์ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือจะแพ็คนะครับ จัดส่งกันแบบนี้ก่อนเลยนะครับ นี่ครับแพ็คครับ แบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยหนึ่งนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ เพียงคอมเมนต์มานะครับ บอกเบอร์โทรหรือที่อยู่มาใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อกลับหาเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ให้ช่องทางติดต่อก็ไม่ได้โทรไปหานะครับ ด่วนได้ด่วนเร็วได้เร็วนะครับ เสร็จครับ